ผม
เมื่อวาน all time high อีกแล้วครับ ราคา Gold Spot แต่ที่พูดถึงกันมากคือเรื่องของการปรับตัวเลข Nonfarm นะคุณวีรพงศ์ค่อนข้างจะลดลงไปเยอะมากๆเลยนะคุณวีรพงศ์ตรงนี้มองไงต่อดีครับ
ใช่ครับ โอ้ ข่าวภาพรวมแบบนี้นะครับก็ผมก็มองว่าการปรับปรุงตัวเลข Non Farm ก็เหมือนเดิมครับก็ทำให้ภาพรวมเนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยได้นะครับนี่ก็เป็นไปตามคาดอยู่แล้วละนะครับก็
อืม
action ชั่วคราวเนาะ 3,675 ดอลลาร์เล่นไปละนะครับแต่วันนี้นะครับผมเราก็จะเห็นว่าหลังจากที่เขาไป
อืมอืม
test 3,675 มันก็มีการเทขายลงมาราวๆประมาณเกือบ50 ดอลลาร์นะครับเนื่องจากว่าวันนี้นั่นเองนะครับนักลงทุนเนี่ยจะไปโฟกัสในส่วนของตัวเลข
ครับ
PPI กับ CPI ที่จะมีการประกาศวันนี้กับพรุ่งนี้มากกว่า
อืม
เพื่อนะครับไปดูในส่วนของนะฮะการประกอบการตัดสินใจของเฟดในขั้นสุดท้ายว่าสรุปสุดท้ายแล้วนะครับในช่วงของประมาณวันที่
ครับ
18 กันยายนจะลดดอกเบี้ยได้จริงหรือเปล่า
อืม
ซึ่งคุณเจอโรมพาเวลเนี่ยจำเป็นจะต้องรอ 2 ตัวเลขนี้ออกนะครับซึ่ง
อืม
ผมมองว่าตัวเลขเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็น่าจะเอฟเฟกต่อตลาดทองคำนะครับฉะนั้นจะทำให้ในส่วนของนักลงทุนนะครับเมื่อคืนก็อาจจะมีการขายทำกำไรออกมาก่อนเพื่อมาดูในส่วนของภาพรวมของวันนี้
อืม อืม
นะครับรอดูตัวเลขว่านะครับสรุปแล้วเงินเฟ้อมันชะลอตัวนะครับหรือมันเร่งตัวสูงขึ้นนะครับเพราะตรงนี้จะมีปัจจัยเกี่ยวกับตัวเทรนด์ในการลดดอกเบี้ยไปปีนี้ชัดเจนเลยครับผม
ครับ คาดการณ์ยังไงครับคุณวีรพงศ์
ในส่วนของตัวเลข PPI คืนนี้นะครับผมนะเท่าที่ดูล่าสุดเนี่ยนะเราพบว่าตัว PPI มีแนวโน้มในการชะลอตัวนะครับผมนะฮะถ้าเป็นไปตามคาดแบบนี้ก็อาจจะเปิดโอกาสนะครับหรือทำให้ความเชื่อมั่นว่าจะลดดอกเบี้ยนะครับได้มากขึ้นนะครับแบบนี้มองเป็นบวกต่อทองคำนะครับ
อืม อืมอืม อืม
แต่ว่าถ้าเกิดออกมาในทิศทางตรงกันข้ามนะครับโอ้โห
อืม
เราเห็นการเร่งตัวสูงของเงินเฟ้อในภาคการผลิตแบบนี้อาจจะทำให้ความเชื่อมั่นนะครับมัน drop ลงมานิดหนึ่งนะครับผมว่า
อืม
นะครับอาจจะลดดอกเบี้ยได้น้อยครั้งตามที่ตลาดคาดหวังไว้หรือเปล่า ซึ่งขณะนี้เนี่ยที่เราเช็คดูเนี่ยในส่วนของตัว CME Fed Watch 2ล่าสุดนะครับเราก็ยังมองว่าตอนนี้นะครับตลาดก็ยังมองว่ายังมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยนะครับค่อนข้างแน่นอนเลยนะครับในเดือนกันยายนก็คือประมาณสัก
อืม อืม
100% นี่เกินไปแล้วล่ะแต่ว่ามันมีอีกประมาณ
อืมอืม
6.3% ที่เชื่อว่าน่าจะลดประมาณ
อืม
0.50% นะครับและทางนี้ทั้งนั้นนะครับนอกจากในส่วนของกันยายนก็จะมีรอบตุลาคมและก็ธันวาปรากฏว่าตอนนี้เขาก็ยังเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นนะว่าจะมีการลดดอกเบี้ยได้อีก2ครั้งรวมเป็น3ครั้งในปีนี้นะครับผมนะ
อืมอืม อืมอืม อืม ครับ อืม
ถ้าภาพรวมแบบนี้ก็ยังมองว่านะครับผมนะทองคำก็ยังคงได้ปัจจัยแรงหนุนจากภาพรวมในตลาดตอนนี้ที่ยังมองว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยได้อยู่ครับในช่วงนี้ครับ
คือไอ้ตรงเดือนสัปดาห์หน้านี้คาดว่าก็คงจะ 0.25 นะคุณวีรพงศ์ว่า 0.5 คงจะยากนิดนึงเนาะ
ผมมองว่าเป็นไปไม่ได้ใช่ครับยังยากอยู่ครับผม
อ่าฮะ แต่ว่าตลาดน่าจะโฟกัสมากกว่าว่า2หรือ3ครั้งมากกว่าในปีนี้นะถ้าเกิด3ครั้งเนี่ยผมว่าก็น่าจะไปต่อถูกไหมครับราคาทองคำ
ใช่ครับใช่ครับผม
อืมฮึ มีปัจจัยอื่นๆอีกไหมครับที่ต้องติดตามในช่วงนี้
โอ้โฮนะครับผมปัจจัยอื่นๆตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าตลาดนะครับน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของนะฮะแคนดิเดตนะครับของตัวคณะสมาชิกเฟดที่
อืม อืมอืม
จะมาแทนนะครับในชุดปีหน้านั่นเองนะครับก็มีคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะครับที่
This อืมอืม อืมอืม ของซานฟรานใช่ไหม
<laughs> ค่อนข้างจะเชียร์ในเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคนนี้เข้ามานั่งตำแหน่งจริงเนี่ยโอ้โหนะฮะเท่ากับว่าเขาคือเด็กคุณทรัมป์แล้ว
อืมฮึอืมฮึ อืมครับ
นะครับเปอร์เซ็นต์ในการลดดอกเบี้ยน่าจะสูงขึ้นแล้วก็ในส่วนของปลายปีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการเจรจากันของตัวอเมริกากับจีนเนาะก็คือรอบเดือนพฤศจิกายน
อืม ครับ
นะครับก็เป็นปัจจัยที่เราต้องมาลุ้นกันต่อว่าสรุปสุดท้ายสงครามการค้าเนี่ยนะครับมันจะยืดเยื้อต่อไปอีกหรือไม่หรือจะมีการ
อืม
action อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตัวหนี้สาธารณะของอเมริกาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับแล้วปัจจัยต่างๆตอนนี้นะครับเท่าที่ดูก็คือ
อืม อืม
seasonal ทองคำในช่วงของปลายปีซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับภาพรวมของการซื้อเนี่ยมันจะเยอะมากกว่าฝั่งขายนะครับ
อืม ครับอืมฮึ
มันก็อาจจะทำให้ในส่วนของภาพรวมทองคำปลายปีจะมีแนวโน้มในการเติบโตได้มากกว่าอยู่แล้วครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของปัจจัยที่โฟกัสนอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของสงครามนะครับผมนะสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับรัสเซียยูเครนนะครับ
อืมฮึ อืมอืม อืม
ตะวันออกกลางมันยังไม่จบนะฮะทุกวันนี้นะครับผมภาพรวมแบบนี้เองนะครับเราก็ยังมองว่าทองคำมันยังย่อยากอยู่นะครับผมนะ
ครับครับ อืมฮึอืมฮึ
ก็ยังมองว่าถ้าย่อมาก็ยังเป็นการย่อเพื่อไปต่อมากกว่าสำหรับตลาดทองคำครับผม
ทางเทคนิคยังไงครับ
ทางเทคนิคนะครับผมตอนนี้นะครับผมนะก็เราขึ้นมาอยู่ในระดับกรอบบนแล้วเนาะนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าดูในส่วนของภาพรวมแนวโน้มเนี่ยนะครับเราพบว่าเทรนด์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ระยะนะครับไกลระยะกลางระยะสั้นมันยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะครับ
อืมฮึ อืม ครับ
ตราบใดที่ยังประคองเหนือแนวรับประมาณสัก 3,580 ดอลลาร์ได้นะครับผมมันก็ยังมองเป็นภาพที่ย่อเพื่อไปต่อย่อเพื่อไปต่อนะครับฉะนั้น
ครับ อืมฮึ
แนวรับใหญ่ๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,580 ดอลลาร์มากกว่านะครับถ้ายังไม่หลุดเนี่ยนะครับก็ยังคงส่งสัญญาณขาขึ้นในระยะสั้นนะครับ
อืมฮึ
แต่ถ้าหลุดจากโซนนี้ไปอาจจะทำให้โมเมนตัมขาขึ้นในระยะสั้นเนี่ยมันสูญเสียขาขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับผมแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะมีถ้าเกิดว่ามันหลุดจากโซนนั้นมันก็อาจจะมีการพักตัวแล้วก็น่าจะคาดกันว่าน่าจะเป็นการพักตัวเพื่อ
อืม
run นะครับทำจุดที่
ครับ
high กว่าเดิมนะครับผมนะฮะก็ยังมองว่ากรอบในการกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยนะครับก็ยังมองว่าฝั่ง buy นะครับแต่นะครับถ้าเกิดว่าสายลงทุนในระยะสั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเมื่อเช้าเนาะในส่วนของ Gold Spot นะครับลงไปประมาณสัก
อืม
3,620 ดอลลาร์นะครับ
อืมฮึ
แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับกำลังวิ่งทดสอบ 50 นะครับผมนะก็น่าจะไปลุ้นกันตรงสำหรับกรอบขายในระยะสั้นนี้ก่อนเนาะนะครับสำหรับวันนี้เองผมยังแนะนำว่านะก็แนะนำใครที่มีแบบของอยู่ใกล้ๆแถวบริเวณโซนราคาเนี่ยนะครับอาจจะปิดไปก่อนแล้วก็ไปรอตลาดรันหลังประมาณสักทุ่มครึ่งนะครับตัวเลข PPI ออกดีกว่าเพราะว่าตัวเลขนี้เนาะนะครับก็อย่างที่คาดการณ์ก็คือถ้าเป็นไปตามคาดก็คือมันบวกทองเลยนะครับแต่ว่าถ้ามันผิดคาดขึ้นมามันก็พร้อมที่จะดิ่งนะครับผมนะฮะตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ฝั่งซื้อตั้ง
ครับ อืม ครับ อืม อืมอืม
stop loss ไว้ด้วยนะครับ
อืมฮึ
แล้วก็ในส่วนของทางเทคนิคตอนนี้นะครับจุดที่มันขึ้นไปนะครับ3675เนี่ยนะครับผมก็ถือว่าเป็นจุดนะครับสูงสุดของทางเทคนิคเลยนะครับผมก็ยังเป็น
ครับ
key เนาะถ้าเบรกผ่านไปได้ต่อเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ราคาทองคำส่งแรงไปที่ประมาณ 3,700 นะครับผมแล้วเป้าในระยะกลางยาวก็จะคือ
อืมฮึ
4,000 นะครับแต่อย่าลืมว่าตรง
ครับ
3675 มันก็คือจุด Fibo นะครับประมาณ
ครับ
3,600 261.8%
อืมอืมอืม
นั่นหมายความว่ามันเป็นจุดที่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการพักตัว
ครับ
ครับผม
อ่าฮะอ่าฮะ
ตรงจุดนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับถ้าไม่พักตัวมันก็ไปต่อนะครับผมนะฉะนั้นนะครับซื้อได้ไม่ติดแต่ว่าต้องมีจุดในการ
อ่าฮะ
SL เอาไว้ด้วยใช่ครับผม
สอบรอจะมา อ่าฮะตรงไทยแล้วครับคุณวิพงศ์
ทองไทยนะครับผมก็ยังมองว่าทองไทยเนี่ยโชคดีบังเอิญนะครับวันนี้เงินบาทพลิกกลับมาอ่อนค่าได้เนาะนะครับก็อาจจะทำให้ในส่วนของใครที่รอขายอยู่เนี่ยยังลุ้นต่อได้นะครับผมวันนี้เนี่ยในส่วนของกรอบราคาทองไทยนะครับให้กรอบราคานะคร่าวๆฝั่งแบบฝั่งขายเนี่ยจะอยู่ที่แนวต้านประมาณสัก
ครับ
3,650 สั้นๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยราคาฝั่งรับซื้อคืนจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
50,000 นะครับผม 4,700 ถึง 800 บาทเนาะสำหรับใครที่รอขายอยู่นะครับผมและถ้าเกิดเบรกตรงนี้ไปได้จะเปิดโอกาสนะครับลุ้นต่อเป้า
อือฮึ
55,000 ได้นะครับผมนะก็ไม่ไกลเกินเอื้อมเนาะสำหรับเป้า
อืม ครับ
55,000 นะครับในส่วนของกรอบแนวรับนะครับก็อยากจะให้สังเกตในส่วนของแนวรับระยะสั้นตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ประมาณ 3,620 ดอลนะคำนวณเป็นราคาไทยอยู่ที่ประมาณสัก 54,400 บาทถ้าไม่หลุดนะครับก็ยังมองว่ารันขึ้นต่อไปได้แต่ถ้าหลุดนะครับระวังมันจะกลับมาที่ประมาณสัก
ครับ
3,600 ดอลถึงประมาณ
อืม
3,575 ดอลได้ตรงนั้นนะครับอาจจะทำให้ราคาทองไทยนะครับกลับไปที่ประมาณสัก
อืม
54,300 ถึงประมาณ 54,000 ครับผมนะก็ถือว่าอาจจะเป็นจุดเก็บของแหละนะครับถ้าเกิดว่ารันรอบลงมานะครับผมเพราะว่าในส่วนของตัวนี้เองนะครับผมนะหลายๆที่เนี่ยนะครับหลายๆแบงก์ใหญ่ๆนะครับก็ปักเป้ากันเนาะนะครับ
อืม อืม ครับ
ปลายปีนี้นะครับ Bank of America นะครับผมก็ยังมองว่าทองน่าจะมีโอกาสวิ่งนะครับไปไกลๆเลย 3,700 ถึง 4,000 ดอลได้นะครับตั้งแต่ปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้า
อืมอืม
Goldman Sachs 3,700 นะครับดีไม่ดีอาจจะเห็น 5,000 ในปีหน้าได้ JP Morgan 3,675 RBC Capital Market 3,722 นะครับหลายๆที่ยังมองว่าทองคำยังไปได้ต่อนะครับผมนะฉะนั้นเราน่าจะยังมีลุ้นเป้านะครับที่สูงได้มากกว่านั้นนะครับ
อื ม อืม ครับ
ฉะนั้นใครที่มีทองคำนะครับที่ต่ำกว่าระดับประมาณ 52,000 51,000 50,000 อย่างเงี้ยนะครับท่านเก็บไปเลยนะครับผมนั้นเราน่าจะไปรอลุ้นที่มันเป็นหน้าจุดพีคของปีนี้นะครับซึ่งน่าจะเห็นจุดพีคได้มากกว่าถ้าเกิดว่าเฟดเริ่ม
ครับ อืม
cycle ลดดอกเบี้ยจริงเนาะนะครับก็อาจจะขายได้หลายบาทอยู่นะครับก็ให้เก็บทองไว้ก่อนนะสำหรับใครที่มีทุนต่ำๆแต่ใครมีทุนใกล้ๆแถวๆเนี้ยนะครับก็แบ่งขายทำกำไรได้ไม่ติดนะครับผมนะแล้วก็รอย่อแล้วก็รอรอบใหม่มากกว่านะครับ
ครับ ครับ